สวัสดีครับทุกคนรถคันนี้นะครับถือว่ามีองค์ประกอบเหมือนกับรถสปอร์ตในฝันเลยนะครับก็คือรูปลักษณ์เนี่ยสวยงามเปิดหลังคาได้นะครับเครื่องวางหน้าขับเครื่องล้อหลังแล้วก็เครื่องยนต์รอบจัด แล้วก็รถคันนี้นะครับถูกผลิตโดยบริษัทรถยนต์ที่หลายคนบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นบริษัทรถยนต์แต่เป็นลัทธิกันเลยทีเดียวครับแล้วก็แบรนด์รถยนต์อันนี้นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ว่าจะทำรุ่นอะไรออกมาเนี่ยเขาคิดมาอย่างรอบคอบแล้วก็ตอบโจทย์คนขับจริงๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับสนุกมากๆแทบจะทุกรุ่นของแบรนด์นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูกันครับว่าวันนี้เป็นรถอะไร วันนี้นะครับก็คือรถ Honda S2000 นะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถสปอร์ตแห่งยุคมิเลเนียมนะครับหรือว่ายุค Y2K กันเลยทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยแค่ชื่อ S2000 เนี่ย ในปัจจุบันนะครับเขาก็เราอาจจะมีชื่อย่อเรียกกันว่า S2K นะครับก็คือในภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาตัวเลขหลักพันเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตัว K เป็น เขาเรียกเป็นตัวย่อนะครับอย่างเช่น 1,000 ก็เป็น 1K 10,000 ก็เป็น 10K อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นรถที่ผลิตในปี 1999 ตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ยาวมาในช่วงยุค ปี 2000 เลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ได้ผลิตเยอะนะครับแล้วก็ S2000 เนี่ยอย่างที่บอกครับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยโดนใจมากๆถือว่าเป็นรถเนี่ยนะครับที่ตอนออกแบบมาเนี่ย ตอนช่วงที่เป็น prototype เนี่ยเปิดตัวมาลักษณะยังไงเนี่ยพอผลิตจริงเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยนะครับของ S2000 ก็คือ S2000 ของเราเป็นรุ่นไหนนะครับสิ่งที่จะได้ยินมากๆเลยนะครับในการที่เราไม่ว่าจะตกแต่งหรือว่าบูรณะนะครับรถรุ่นนี้ก็คือเราจะได้ยินและเห็นคำถามว่าเป็น AP1 หรือ AP2 นะครับก็คือ S2000 เนี่ยจะผลิตขึ้นมาถ้าพูดกันแบบหลักๆนะครับเป็น2ช่วงชีวิตด้วยกันนะครับช่วงแรกก็คือ AP1 อันเนี้ยที่ต่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ซึ่งจะใช้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีแล้วก็มีเรื่องของการปรับแต่งช่วงล่างนิดหน่อยนะครับพอช่วงที่2ของชีวิตเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วง AP2 อันนี้เครื่องยนต์เนี่ยจะถูกอัปเกรดมาเป็น 2,200 ซีซีมีการปรับแต่งช่วงล่างแล้วก็รายละเอียดอย่างอื่นอีกนิดหน่อยนะครับแต่ภายนอกเนี่ยแทบจะเขาเรียกว่าไม่ต่างกันเลยครับส่วนที่2เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า Honda S2000 เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเป็นรถรอบจัดนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ย พอได้ขับเนี่ยก็จะเป็นรถที่แบบอยากจะทำให้เราขับเขาบ่อยๆนะครับซึ่งพอเป็นรถที่ขับสนุกมีแรงม้าที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีรอบจัดเนี่ยก็หลายๆครั้งครับเจ้าของเก่าก็อาจจะสนุกเกินไปนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นนะครับ ภายนอกนะครับสิ่งที่เรา ควรจะต้องดูนะครับเป็นหลักก็คือ เรื่องของแชสซีนะครับว่า รถคันนั้นๆเนี่ยที่เราดูอยู่เนี่ยประสบอุบัติเหตุมาหรือไม่ ส่วนเรื่องของ panel ต่างๆ หรือว่าพวกตัวถังต่างๆเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรต้องกังวลนะครับ คือรถ ปี 2000 ขึ้นไปเนี่ยถือว่ามีการป้องกันสนิมที่ดีนะครับ อายุอานามยังไม่เยอะมาก แล้วก็มีชุดแต่งให้เลือกมากมายนะครับ ตัว panel ต่างๆยังสามารถเบิกได้ เพราะฉะนั้นเรามาสังเกตดูครับว่า ในตัวแชสซีเนี่ยเราควรต้องดูจุดไหนบ้างหลักๆนะครับ3จุดด้วยกันนะครับ ถ้าด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นคานของเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเครื่องเนี่ยเราก็จะเห็นมันจะเป็นคานเหล็กอยู่เนี่ยตรงนี้เราดูนะครับว่าลักษณะของเหล็กเนี่ยมันไม่ยับนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการแบบทำสีอะไรมา ยิ่งถ้าเป็นสีเดิมได้ อันนี้ยิ่งดีนะครับ จุดที่2นะครับก็คือด้านใต้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเอามือลูบไปเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นครีบนะครับแผ่นเหล็กอยู่ครีบเนี่ยถ้าเราเอามือลูบไปเนี่ยต้องตรงนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับหรือว่าบางคันเนี่ยไม่ได้ชนนะครับแต่ว่าถูกการเขาเรียกปรับแต่งและใช้งานหนักเอาไปเป็นรถดริฟต์หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ครีบตัวนี้มันอาจจะเริ่มเบี้ยวได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลูบไปเนี่ยครีบตัวนี้คือต้องให้ความรู้สึกว่ามันตรงนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีสนิมได้ก็ถือว่าดีมากครับ จุดสุดท้ายนะครับในการดูตัวถังนะครับ ก็คือ ตรงหลุมล้ออะไหล่ด้านใต้นะครับถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยไอ้หลุมล้ออะไหล่เนี่ยจะถูกการขึ้นนะครับขึ้นเหล็กออกมาเป็นตัวรูปล้ออะไหล่ซึ่งจุดเนี้ยไอ้ตัวรูปทรงต่างๆนะครับรอยสแตมป์อะไรต่างๆเนี่ยควรจะต้องเนียนนะครับส่วนนี้อยากให้เน้นย้ำนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยก็คือจะตูดปัดแล้วไปโดนเกิดอุบัติเหตุด้านท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้านนี้ครับเป็นหลักนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะสามารถบ่งบอกถึงสภาพของตัวรถได้เนี่ยก็คือเรื่องของแผ่นด้านหลังตรงหลังคานะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นรถเดิมๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคันที่เราไปดูเนี่ยเป็นรถเดิมเลยมีหลังคาประทุนผ้าอันเดิมนะครับดูแผ่นพลาสติกด้านหลังนะครับคือถ้าเกิดเป็นรถเนี่ยที่จอดและรับการดูแลดีเนี่ยไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ยเขาจะไม่โทรมมากนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่จอดภายนอกหรือว่าไม่เคยได้รับการดูแลหรือดูแลไม่ดีเนี่ยตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยก็จะมีสีเหลืองขุ่นหรือว่าบางอันก็ขาดเลยนะครับ ภายในนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า S2000 เนี่ยเป็นรถที่ Honda นะครับเหมือนผลิตขึ้นมาเนี่ยเน้นเพื่อการความสนุกในการขับขี่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะถูกกองนะครับมารวมอยู่ตรงคนขับโดยเฉพาะนะครับก็ขนาดช่องแอร์นะครับฝั่งคนขับเนี่ยยังมีให้2อันนะครับ ฝั่งคนนั่งมีอันนึง แล้วก็การออกแบบเนี่ยผมบอกเลยว่าเรียบง่ายนะครับสไตล์ Honda ซึ่งข้อดีของความเรียบง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกไปตลอดก็คืออะไรที่มันเรียบง่ายนะครับมันจะไม่ค่อยตกยุคนะครับผม แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่วิศวกรนะครับอาจจะเขาเรียกว่าตั้งใจออกแบบเพื่อการขับขี่เกินไปเนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ยที่ทางฝรั่งเนี่ยเขาบ่นกันมากๆตอนที่ออกมาเนี่ยก็คือไม่มีนาฬิกานะครับไม่มีแม้แต่นาฬิกาดิจิตอลให้ดูนะครับ อันที่ 2 ก็คือช่องเก็บของครับ 1 เราจะไม่มีช่องเก็บสัมภาระตรงคอนโซลนะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยจะมีแค่ตรงนี้นะครับ เล็กๆ ก็อาจจะวางกระป๋องน้ำได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ก็อาจจะเก็บ แว่นกันดงกันแดดได้นิดนึงนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ อันเนี้ย จะเป็นเขาเรียกว่าช่องลับนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะลืมนะครับ หลาย ๆ คันเนี่ยเวลาที่เราซื้อต่อมาเป็นรถมือสองนะครับ ถ้าเปิดช่องนี้ดูเนี่ยมักจะเจอสมบัติเก่าของเจ้าของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แว่นตากันแดดที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ หรือแม้แต่ กุญแจรถกุญแจสำรองนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง อย่างที่บอกครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องเก็บเขาเรียกว่าช่องลับนิดนึง แต่ลองดูครับ มันมีอยู่แค่นี้จริง ๆ นะครับตรงข้างๆอะไรก็แทบไม่มีเลยนะครับ มีอันนี้ตะข่ายนิดนึงแต่ทะลุนะครับ ก็คืออาจจะแบบไว้เก็บพวกเอกสาร เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเขาเน้นมาเพื่อการขับขี่โดยเฉพาะนะครับ S2000 นะครับ เวลาจะสตาร์ทเนี่ยเราต้องบิดกุญแจก่อนนะครับ แต่ว่าเราบิดไปจนสุดเพื่อสตาร์ทไม่ได้นะครับ ต้องบิดกุญแจและกดปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้มันก็จะดูแบบ เหมือนกับว่าเครื่องกลางไปหน่อยนะครับ อย่างรถปัจจุบันเนี่ยกุญแจเนี่ยเป็น keyless ไว้กับตัวเราเรากดสตาร์ทได้เลยนะครับ เหตุผลที่ยุคนั้นต้องทำตอนนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือ เทคโนโลยีนะครับในการผลิตกุญแจเนี่ยให้เป็น keyless ที่เก็บไว้ในตัวแล้วทางรถจับสัญญาณเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีนี้เนี่ยยังแพงอยู่นะครับ แล้วก็ ยังไม่เสถียรนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอยากได้ feel รถแข่งในการกดปุ่ม start แต่เทคโนโลยีก็ยังไม่ถึงก็เลยบิดกุญแจและก็กดปุ่ม start ครับ อันที่2นะครับ ที่หลาย ๆ คนบอกว่าด้วยความที่ทุกอย่างเนี่ยมันรวมกองอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาขับเนี่ยอาจจะมือเบอร์เนี่ยชอบไปตีนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับเครื่องปรับอากาศพัดลมนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวปรับเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมือชอบไปโดน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่มีปัญหานะครับ พวกปุ่มต่างๆเนี่ยพวกนี้ยังมีเบิกใหม่นะครับ แม้แต่วิทยุนะครับมีมาให้แต่ว่าก็ยังมีฝาครอบให้ครับ ประมาณว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณขับ S2000 อยู่เนี่ยคุณไม่ต้องสนใจอะไรครับ ปิดไปให้หมดนะครับ แล้วก็enjoy กับรถไปนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดของรถคันนี้เลยนะครับ เกียร์เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ 6 speed นะครับ แล้วก็มีความแบบ quick shift นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเกียร์ที่แบบเข้าง่ายมากๆ แล้วก็กระชับมือมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับ หัวเกียร์ก็อย่างที่ เขาเรียกว่าลัทธิ Honda ชอบกันนะครับ คือเป็นหัวเกียร์ที่แบบออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ในฝ่ามือเราพอดีนะครับ แต่ชอบมากครับ ยังไม่เคยเห็นใครบ่นว่าเกียร์ Honda S2000 เนี่ยไม่ดีนะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเกียร์ 6 สปีดเกียร์ธรรมดานะครับ ที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะได้ยินตลอดนะครับในเรื่องของ AP1 และ AP2 นะครับ อันนี้เราต้องจำให้ดีนะครับ แล้วเราต้องหาข้อมูลจนรู้ให้ได้ว่ารถของเราเนี่ยเป็น AP1 หรือ AP2 นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ครับอย่างที่บอก AP1 เนี่ยจะใช้เครื่อง 2,000 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่มา 240-250 แรงม้านะครับแต่ว่ารอบเนี่ยสามารถลากไปได้ถึง 9,000 รอบเลยนะครับส่วนในยุคหลังเนี่ย AP2 เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็น F22B นะครับหรือว่า เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับแรงม้าเนี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ torque มากขึ้นแต่ว่ารอบเนี่ยจะลดลงนะครับ redline จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 รอบนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็ถวิลหาเครื่องของ AP1 นะครับคือ F20B นะครับเพราะว่าได้รอบที่เยอะขึ้นแม้ torque จะน้อยกว่าแต่ในบ้านเรานะครับด้วยความที่เครื่องยนต์ของ S2000 เนี่ยมีน้อยมากๆแล้วก็หายากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นF20B หรือ F22B เนี่ยผมว่าได้หมดครับดูที่สภาพไว้ก่อนเลยนะครับถ้าได้สภาพดีเนี่ยรุ่นไหนเนี่ยก็ขับสนุกเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ Honda VTEC เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้รอบจัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรถที่เราไปดูอยู่เนี่ยผมอยากให้เช็คในส่วนของตัว เนี่ยครับแท่งวัดน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับคือเราเนี่ยก็เอาออกมานะครับดูหน่อยว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยสภาพตอนที่เราไปดูเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เจ้าของเนี่ยเหมือนกับว่าเติมไหมได้รับการ service ไหมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลองดูว่ามันมีเศษผงโลหะเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับด้วยความที่เป็นเครื่องรอบจัดเนี่ยถ้าเครื่องยนต์ไม่ได้รับการดูแลดีเนี่ย ก็อาจจะมีเหมือนกับว่าเศษโลหะมานะครับนั่นก็ คือเป็น สิ่งที่แสดงถึงว่าเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะเริ่มจะได้รับความเสียหายนะครับก็ดูได้ทั้งจากตรงแท่งวัดน้ำมันเครื่องนะครับหรือแม้จะเปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับแล้วลองเอาไฟฉายส่องดูก็ได้นะครับ ส่วนใครนะครับถ้าเป็นสายอยากจะไปให้สุดทางนะครับแล้วเครื่อง standard เนี่ยอาจจะให้ความสนุกไม่พอนะครับก็แน่นอนครับมันก็มีเครื่องของสำนักแต่งต่างๆนะครับให้เลือกได้หมดไม่ว่าจะเป็น Spoon โทดะมูเก้นนะครับและอีกหลายๆสำนักนะครับ พอเขามาอยู่ในรถนะครับ การขับเนี่ยก็บอกเลยว่า อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าการออกแบบรถคันนี้เนี่ย นะครับออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ขับ ขับแล้วก็ขับอย่างเดียวเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยจะอยู่เหมือนกับว่าเน้นมาที่คนขับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดช่องแอร์นะครับเกียร์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถนะครับที่สำหรับเอาไว้ขับอย่างเดียวเลยครับขับแบบให้สนุกเลยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาได้รับการออกแบบมาเนี่ยแล้วอันเนี้ยเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะครับสำหรับนักขับหลายๆคนนะครับก็คือเวลาสำหรับนัก แข่ง F1 นะครับในยุคเก่านะครับยุคเก่านะครับ F1 เนี่ยยังไม่ได้มีเกียร์บนพวงมาลัยนะครับเราก็จะใช้การเปลี่ยนเกียร์เหมือนกันเกียร์เนี่ยกับพวงมาลัยเนี่ย ควรจะต้องอยู่กันนะครับประมาณ1คืบซึ่งอันเนี้ย1คืบพอดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนเขาเรียกว่าเป็น ระยะที่นักแข่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเหมือนกับว่าเจ๋งมากๆหรือว่าควรจะเป็นนะครับหรือว่าเป็น golden ratio ของ ลักษณะสรีระศาสตร์นะครับของการขับขี่รถยนต์นะ เกียร์ของ S2000 นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเกียร์ของรถยนต์นะครับที่ได้รับคำชื่นชมมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในเกียร์ที่ดีที่สุดเลยก็ได้นะครับ ครับอันนี้ก็คือ Honda S2000 นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าช่วยนะครับทำให้ รถของ Honda เนี่ยเป็นเหมือนลัทธินะครับแล้วมีคนที่หลงใหลมากเลยเพราะว่า Honda นะครับไม่ว่าเขาจะทำรถรุ่นไหนออกมาเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะคิดในการใช้งานมาอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็รถของเขาที่ทำออกมาเนี่ยแต่ละคันเนี่ยจะไม่ค่อยหวือหวานะครับจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบตะโกนมากนะครับแต่ว่าสวยเรียบและใช้งานได้ดีขับสนุกนะครับซึ่งเวลาผ่านไปเนี่ยรถของ Honda แทบทุกรุ่นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่คลาสสิกแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่ชอบหรือว่า FC หรือแฟนคลับนะครับชอบในรถรุ่นนั้นๆนะครับโอ้โหไม่ว่าจะผ่านกี่ปีนะครับ แล้ว Honda S2000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นครับความสนุกนะครับ ของรถประเภทนี้นะครับซึ่งปัจจุบันแม้จะมีรถ EV มาให้เลือกมากมายนะครับแต่ว่าหลายๆคนนะครับพอได้สัมผัสก็กลับโหยหานะครับความสนุกที่แบบเป็นรถเปิดประทุนนะครับขนาดพอเหมาะนะครับรูปร่างหน้าตาสวยงามแล้วก็ขับไปเนี่ยเขาเรียกว่าขับไปยิ้มไปครับเพราะว่ามันขับสนุกมากๆนะครับ ด้วยจำนวนที่ไม่มากโดยเฉพาะในบ้านเรานะครับหรือแม้แต่ในญี่ปุ่นหรืออเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับปัจจุบันในบ้านเรานะครับก็เปลี่ยนมือกันอยู่ประมาณ3ล้านกลางๆนะครับจนถึง4ล้านปลายๆอันนี้ก็แล้วแต่สภาพของแต่งนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับดูที่แชสซีเป็นหลักนะครับของแต่งทุกอย่างเนี่ยทางใครทางมันเลยครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับและถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มนะครับหรือว่าเป็นสายลัทธิ Honda นะครับที่เป็นสายลึกเนี่ยก็ฝากข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อ S2000 เนี่ยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ